จริงๆที่แต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะมีดราม่ามีเรื่องราวนะแต่ละวันพันกว่าเรื่องเดี๋ยวไปไล่เรียงดูของเมื่อวานนี้กันหน่อยเมื่อวานนี้เนี่ยที่ช่องจอมเนี่ยเชื่อว่าจะมีหลายครอบครัวเป็นแบบนี้ก็คือพอมีชาวต่างชาติเขามาอยู่ที่บ้านเราแล้วเนี่ยพอวีซ่าเขาจะหมดเนี่ยเขาก็มักจะไปเหมือนกับเดินทางออกนอกประเทศไทยก่อนแล้วก็คือไปแถบประเทศเพื่อนบ้านแล้วค่อยตรวจลงตาวีซ่าแล้วก็ขยายเวลาที่จะอยู่ใหม่
ค่ะ
และที่หนึ่งที่นิยมไปกันก็คือกัมพูชาคราวนี้ก็มีทางฝั่งของภรรยาคนไทยไปกับสามีเป็น สกอตแลนด์นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ไป ปั๊มวีซ่าทางฝั่งนู้นทางฝั่งกัมพูชาปรากฏกลับมาไม่ได้ ก็โวยวายประมาณหนึ่งโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าประตูฝั่งไหนที่ปิด
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนที่มันเกิดเป็นดราม่ากันหน่อย
ถ้าไม่ไปสนามบินก็ต้องไปช่องเม็ก
ต้องไปช่องเม็กถ้าไม่ไปสนามบิน
Why he let me come through to enter Cambodia and not let me come back to Thailand to go home with my wife?
ขึ้นซับเป็นภาษากัมพูชาด้วยนะเป็นเขมรนะ แต่คุณผู้ชม ดูรั้วนะสังเกตรั้วเดี๋ยวจะมาว่ากันด้วยรั้วสีฟ้ากับรั้วที่มันเป็นเหล็กกล่องสีเทานะ รั้วสีฟ้านั้นของไทยนะครับเปิดไหม
เปิดอยู่
แต่ไอ้ที่มันมี ลวดหนามเนี่ยกับไอ้เหล็กกล่องสนิมกินเนี่ยไม่ได้ของฝั่งบ้านเรานะครับ ของฝั่งกัมพูชานะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้ คือเกิดก่อนที่ประตูฝั่งกัมพูชาจะเปิดให้ชาวกัมพูชาข้ามแดน จากไทยกลับไปสู่กัมพูชาปรากฏมีหญิงไทยคนหนึ่งกับสามีชาวต่างชาติบ้านอยู่โคราช
ค่ะ
เดินทางข้ามแดนไปฝั่งกัมพูชาไปสแตมป์พาสปอร์ต และเขามีคำสั่งยกระดับควบคุมการเปิดปิดด่านก็ทำให้สองคนนี้ต้องการจะเดินทางกลับเข้าไทย ผ่านที่ด่านช่องจอม
Why he let me come through
แต่ข้ามไม่ได้เพราะว่าประตูด่านฝั่ง กัมพูชาไม่เปิด
and not let me come back to Thailand
เจ้าหน้าที่ ไทยก็
to go home with my wife?
กรุณาและเกินใจดีไปอธิบายว่ามันไม่เปิด ถ้าจะข้ามกลับมาเนี่ยให้ไปช่องเม็กก็ได้หรือ ถ้ามีเงินก็ไปขึ้นเครื่องบินเพราะตรงนี้เนี่ยเราเปิดแล้วแต่เขาไม่เปิด นั่นแหละเจ้าหน้าที่ก็แนะนำไปแบบนี้อันนี้ความวุ่นวายหนึ่งไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาตัดสินใจยังไงนะไม่รู้ไปช่องเม็กหรือว่า โดยสารเครื่องบินกลับมาความวุ่นวายที่ด่านผ่านแดนถาวรช่องจอมยังมีอีกเพราะหลังจากฝั่งกัมพูชาเปิดประตูไปได้แค่ครึ่งชั่วโมง 10:30 นทางฝั่งนั้นปิดประตู ชาวกัมพูชาที่หอบข้าวหอบของพลุงพลังข้ามแดน มีเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยซะอีกไปช่วยยกข้าวของส่งข้ามไปยังกัมพูชา หลังจากประตูปิด ปรากฏว่ามีรถของพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่ขับข้ามมาขายของฝั่งตลาดไทย ตกค้างอยู่ประมาณ50คันแต่เจ้าของรถไม่อยู่นะ
ค่ะ
เจ้าของรถคือข้ามแดนเพราะเขาให้ข้ามที่คนรถข้ามไม่ได้ จอดรถทิ้งเอาไว้50คันจอดไว้ฝั่งไทยแต่ตัวคนขับข้ามกลับไปกัมพูชาแล้ว คราวนี้เหตุการณ์ตามคลิปนี้ปรากฏว่ามีทางสื่อกัมพูชาเอาข้อมูลกับภาพไปตีข่าว ก็ในทางเสียหาย บอกเป็นความผิดฝั่งเราเมื่อคืนนี้ทางฝั่งไทยก็เลยขอชี้แจงหน่อยนายอำเภอกาบเชิงบอกที่ด่านผ่านแดนถาวรช่องจอมเนี่ย ที่เห็นว่าประตูรั้วฟ้าเนี่ยเห็นไหมที่บอกว่าเปิดตลอดเนี่ย ยังสามารถสัญจรได้ตามปกติยึดตามมาตรการควบคุมจุดผ่านแดนมาตั้งแต่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาคือ 1 ไม่ให้ยานพาหนะเข้าออก 2 ไม่นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติเข้าออก 3 ยกเว้นการเปิดด่านกรณีช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แต่ในส่วนของกัมพูชาที่เห็นเป็นสีเทาๆเหล็กกล่องที่บอกเนี่ยเหล็กกล่องสนิมกินพร้อมกับมีรั้วลวดหนามด้วยเนี่ย อันนี้ของกัมพูชาเขาจะเปิดปิดเป็นช่วงเวลา ในภาพจะเห็นว่าประตูสีฟ้าเปิดทำการแต่สีเทาปิด ดังนั้นสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ถ้าท่านต้องการเดินทางจากกัมพูชาข้ามมายังฝั่งไทย แนะนำว่าอาจจะต้องเสียสตางค์เพิ่มหน่อย ไม่ต้องเสียเวลามาตรงนี้ไม่ต้องมารอลุ้นว่าด่านจะเปิดจะปิดจะอนุโลมจะผ่อนผันไหม
ค่ะ
ใช้เครื่องบินนะครับไปที่สนามบินเลยอันนั้นเปิดแน่นอนแต่อาจจะต้องลงทุนควักกระเป๋าสตางค์เพิ่มหน่อย ไปดูบรรยากาศการค้าที่ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิง ตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ไม่รู้เลยลองไปถามดู ข้างใน
เขาก็ความจริงเขาไปรณรงค์เนาะเขาก็มีประกาศอะไรกันเนาะว่า ก็กลับเถอะเพราะไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่าเขาอนุโลมอยู่ก็ให้กลับไปเถอะเดี๋ยวอีกหน่อยเขาเกิดปิดถาวรท่านต้องไปหาทางกลับทางอื่น ก็เขาก็คงอยากกลับแต่ของมันเยอะ ไม่รู้ว่าเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของเหมือนกันนะ ของคือเลหลังขายเลยคุณเหมือนฝัน
ค่ะ
รองเท้าที่นอนชุดชั้นใน ลดเกินครึ่งคือถูกกว่า 50% แม่ค้าพ่อค้าบอก ที่นำสินค้ามาเลหลังยอมขายขาดทุนเพราะจะได้มีอย่างน้อยก็มีทุนกลับไปดำเนินชีวิตตัวเองต่อที่กัมพูชา ไม่รู้สถานการณ์มันจะคลี่คลายเมื่อไหร่ไม่รู้จะได้กลับมาฝั่งไทยเมื่อไหร่ดังนั้นก็ขอถอนทุนนิดนึง ให้มันได้มีเบี้ยสักส่วนหนึ่งกลับไปใช้ชีวิตที่นู่น
ข้างใน
อ้าว ลองฟังเสียงแม่ค้าหน่อย
รีบขายบ่พี่
ขายเพราะเราเอากลับไม่ได้ไงพี่ของมันเยอะ เราถ้าลงไปค่อยดูสถานการณ์ยังไงค่อยกลับมา
อ๋อ เราเอาทุนก่อนเนาะ
เอาทุนก่อนค่ะขาดทุนบ้างอะไรบ้าง
อืม
ไม่เป็นไรให้ได้ทยอยบ้าง
เผื่อเอาเงินไปใช้ทางนู้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ
พูดไทยชัดทุกคน
ค่ะก็คงค้าขายมานานแล้วอ่ะแล้วก็บอกว่าเอางี้อย่างน้อยอาจจะขาดทุนบ้างกำไรน้อยบ้างยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ